มาครับ เดี๋ยววันนี้มาดู Honda Dream Excel นะฮะ คันนี้เป็น Dream Excel ติดพ่วงนะฮะ เห็นเจ้าของเขาบอกว่าจะขายนะ พร้อมพ่วงเลยน่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมรอเจ้าของมาก่อนครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของจะมาถึงตอนไหนนะฮะ นี่ไปดูสภาพกันเลยครับ ก็เป็น Dream Excel นะ Excel ร้อย หรือว่า Dream New นะฮะ สีแดงครับ สภาพเดิมๆเลยครับ ครบ ติดพ่วงข้างด้วยครับ พ่วงข้างก็เปิดปิดได้ปกติ ภาพดีครับ ตัว ตัวพ่วงก็เป็นยางใหม่ๆเลยนะครับ โช้ค โช้คมีการเสริมมาสามตัวนะครับ ตรงนี้ ระบบไฟก็ มีหมดครับ ทั้งตัวรถและตัวพ่วงนะ นี่แข็งแรงครับ ตัวรถสภาพครบเลยนะ เดิมๆ ขายแค่ สองพัน กว่าบาทเองเนี่ย ถูกมากเลย เดี๋ยวคุย เดี๋ยวรอคุยกับทางเจ้าของนะครับ รายละเอียด ตรงนี้มีไฟด้านหน้าด้วยนะ ตรงพ่วง เป็นไฟเบรกกับไฟเลี้ยวนะฮะ รถเดิมๆแห้งๆเลยครับ เครื่องแห้งๆมาเลยเนี่ย เดิมๆ เดี๋ยวรอคุยกับทางเจ้าของครับ โอ้ตอนนี้ลมฟ้าลมฝนมาด้วยครับเนี่ย มีลมฟ้าลมฝนมาอีก แต่รู้สึกว่าจะขาด ในส่วนของบังโซ่ บังโซ่ชิ้นล่างนะครับ ที่ขาด บังโซ่ด้านบนมีนะ อย่างครบครับ ยางก็ยังสภาพดีครับ เครื่องก็มีเยิ้มนิดหน่อย น่าจะเป็นซีลคันสตาร์ทนะครับ ก็ได้ไปถือว่าคุ้มเลยครับในคันนี้ พร้อมพ่วง สองพัน กว่าบาทครับ รอเจ้าของไม่มาสักทีแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เบอร์ติดต่อของเจ้าของไว้นะครับ ที่ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเผื่อ พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจก็ ติดต่อไปถาม พี่แกเองนะครับ สวยครับ ดรีม ดรีม Excel หรือ Dream New ร้อยนะครับ เรือนไม้ก็เดิมๆเลยครับ ดูกุญแจก็ยังไม่ไม่บานเท่าไหร่ครับ ใช้ดีครับ สวิตช์เปิดปิดไฟก็ยังเดิมๆทุกอย่างครบเบาะเดิม ถังน้ำมันแห้งๆเลย ตรงนี้เป็นสลักล็อก พ่วง ก็เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ของเจ้าของรถไปให้พี่ๆน้องๆติดต่อไปอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ